ตอนนี้เราก็อยู่กับแม่ย่านะคะ ก็คือแม่ของ daddy ค่ะ อยู่ที่ประเทศเวลส์จะพามาดูเส้นทางการเดินทางหลักของประเทศเวลส์กันนะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่าทางจะเป็นทางบนเขานะคะ แล้วก็เป็นทางเลนเดียว ถ้ามีรถสวนกันเมื่อไหร่เราก็จะเดินทางลำบากมากค่ะ จะต้องคนนึงจะต้องจอดชิดริมริมไว้นะคะ แล้วเราก็ผ่านทางไปได้ค่ะ ยังเป็นการเดินทางแบบสไตล์ชนบทของประเทศเวลส์อยู่นะคะ ก็มีวัฒนธรรมที่เห็นแล้วรู้สึกว่าแปลกใหม่สำหรับเราอยู่นะคะ ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ ก็ค่อยๆขับไปเรื่อยๆนะคะ ดูในคลิปก็เหมือนจะขับเร็วนิดนึงนะคะ ถ้าคนไม่ชินทางก็จะรู้สึกว่าขับเร็วไปหน่อย ถ้าเกิดมีรถสวนมาจะทำยังไงนะคะ แต่ว่า daddy กับแม่เขาชินทางแล้วค่ะ เขาก็เลยสบายๆขับไปเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าทุกคนสังเกตดูข้างทางระหว่างทางนะคะ คงจะสงสัยว่าแล้วถ้าทางมันเล็กมากทำไมถึงไม่ทำทางใหม่นะคะ มันทำไม่ได้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าข้างทางนะเขาทำเป็นแบบบางพื้นที่นะคะทำเป็นกำแพงหินที่หนามากๆอะค่ะ เอาไว้กันลม เอาไว้กันสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ข้างทางก็จะเป็นเหวไปเลย มันไม่สามารถขยายทางให้ใหญ่ขึ้นมากว่านี้ได้แล้วค่ะ เขาก็เลยปล่อยให้เป็นแบบนี้นะคะ
Sell.
It was quite expensive, I think, wasn't it?
<laughs> Sell. Mommy can buy. How much? <laughs> How much? Yeah.
No,
Oh.
we give them that much.
ไปทุกคน วันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวที่อะไรอะแถวๆนี้แหละ ก็เลยพามาเดินดูปราสาทนะ ดูสิเนี่ยสมัยก่อนเนาะเขาสร้างเป็นหินเป็นเนี่ยบ้านที่อังกฤษนี่คืออย่างนี้คือธรรมดาธรรมดามากเลยค่ะทุกคน คนที่ออสเตรเลียเวลาเขาซื้อบ้านนะเขาบอก10 20 ปี 30 ปีนี่คือบ้านเก่านะแต่โอ้โหถ้ามาที่อังกฤษนี่บ้าน500 ปีนี่คือเฉยๆนะคะทุกคนเนี่ยบ้านสร้างจากหินสร้างจากปราสาทเก่ามีเยอะเยอะยืมเยอะแยะมากมายนะที่อังกฤษอ่ะคือธรรมดา <laughs> ไม่ตื่นเต้น <laughs> ดูดูดูเดี๋ยวพามาดูตรง ปีนี้ไม่ได้ถ่ายเวลเลยทุกคน นี่ปราสาท เออ ก็สวยอยู่นะ อันนั้นมันเอนละทุกคนเขาเลยเอารั้วมาล้อมละ เริ่มเอนละ อ๋ออันนี้ขึ้นได้นะเนี่ย แต่เขาไม่ให้ขึ้น ช่วงนี้เขาคงปิดนะ วันนี้อากาศ ไม่ค่อยดีแล้วนะคะ เมื่อวานแดดทั้งวันเลย วันนี้ครึ้มทั้งวันเลย มาเดินฆ่าเวลาจะไปกินอาหารเที่ยง อาหารยอดนิยมของคนอังกฤษนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็น fish and chips นะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะทุกคน อาหารยอดนิยมของคนอังกฤษก็คือ roast dinner ค่ะ เนาะ roast dinner คืออะไร เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูดีกว่าเนาะ จะได้แบบเห็นภาพกันนะคะ แต่คือ roast dinner อาหาร ประจำชาติของคนอังกฤษ โอ้ย ขอใส่เสื้อก่อน
Thai builders.
เฮ้ย where
Thai builders. Builders from Thailand make that.
นั่นก็อีกอันหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นโบสถ์เก่า โบสถ์เก่าเนาะ คือเขาจะยังไงอะ เขาจะไม่ได้ทุบทิ้งอะไม่ได้รื้อทิ้งนะคะ โบสถ์อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
Ow! Daddy! Stepped on my knee. No. No. No! Ow! Stop! Daddy!
Let you down.
Stop! Stop!
โอ้ยหนาวหนาวหนาว Your jacket is warm or not, Mom? Are you warm?
Yeah, I'm okay.
Okay.
I'm fine.
โอ้ยลมพัดมาหนาว อ่ะสองพ่อลูกเนี่ย แล้วจะออกยังไงอะลูก
Oh, Yada. What is he doing? Put you in a cage.
You think you can come that way?
I can't get out under there.
ได้แล้วติดแล้ว เฮ้ย หนาวเว้ย หนาวนี่ไม่เท่าไหร่นะทุกคนแต่แบบพอลมพัดมาเหมือนลมจากในตู้เย็นเย็นๆแล้วพัดมาอย่างนั้นน่ะ ว้ายไม่ไหวไม่ไหวแล้วดูกางเกงวิรอบนี้เอากางเกงมาแค่สอง สามตัวสามตัวค่ะ เออเนาะก็คือเนี่ย ก็ไม่ได้หนามากนะ แล้วก็กางเกงยีนตัวหนึ่งเอาไว้เวลาแบบเผื่อไปไหนมาไหน เผื่อไปร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเยอะทุกคน เพราะว่าต้องมาซื้อเสื้อผ้าให้ยาดา เนี่ย เสื้อตัวนี้ก็เสื้อใหม่เพิ่งซื้อนะคะ เสื้อผ้าที่อังกฤษนะ เวลามันลดราคามันลดเยอะจริงๆเลยของยาดานี่แบบ จาก 100ยูโรอะเด็ด
ดูมัน แม่จ๋า
จ้าลูก
ดูยาดาฟลา
จ้ะแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่ายังลดไม่เยอะนะคะ จาก100กว่าเหลือ40
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เหลือ40ก็ลดไปประมาณ 60% เนาะ มีตัวหนึ่งอ่ะลดเหลือ19ยูโรถูกมากเลยแต่มันไม่มีไซส์ยาดาค่ะ เสื้อผ้าที่ลดราคามันจะไม่ค่อยมีไซส์เนาะมันมีสีเดียวตัวเดียวเบอร์เดียวอะไรอย่างเงี้ยแหละ อันนี้ก็รีบซื้อมาละ daddy รีบซื้อ daddy บอก daddy ชอบยาดาก็ชอบ แล้วก็เดี๋ยวไปหาซื้อกางเกงให้ยาดากันค่ะ อันนี้ก็กางเกงที่ซื้อที่อังกฤษนะเนี่ย ตั้งแต่สองปีที่แล้วละ เดี๋ยวรอบนี้จะมาขน เสื้อผ้า จากอังกฤษ เสื้อผ้าที่อังกฤษอะถูกและดี ทุกคนถูกและดี หน้าเนี้ย เวลาเขาโละนี่แบบโละ 70% โอ้โห
แม่จ๋า
นี้เรามาเดินฆ่าเวลากันนะเนี่ย พาย่ามาเดินออกกำลังกายหน่อยทุกคนเขาไม่ค่อยเดิน เขาชอบนั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟาดูทีวีทั้งวัน
Abracadabra, turn you into a frog.
ต้องพาเขามาออกกำลังกายที่ขามั่ง
แม่ Abracadabra.
Daddy ก็ซื้อเสื้อใหม่นะทุกคนอะเสื้อของ daddy เห็นไหมน่ะ ตัวใหญ่ๆนั่นน่ะ อย่างหนาเลยน่ะ ถูกด้วยนะ อย่าง warm เลย ดู daddy ดูตัว ใหญ่ไปกว่าเก่าเลย
Ma.
Man, do you know how you had to get out of the cage?
What?
Man, do you know how you had to get out of the cage?
What?
Protect your ear.
I don't want to protect my ear. Make a mess of my hair now.
Man,
You have no hair.
man,
จ้าลูก
do you know how I went out of the cage?
จ้าอะไรอะ
You had to go on the bar and go boom.
บุ้มเสื้อตัวนี้ดีไหมลูก ดีกว่าเสื้อตัวนั้น นะ
You had to lawn up there.
ตอนนี้ร้อนตับแตกเลยเหรอ warm จนร้อนเลยล่ะ <laughs> ร้อนตับแตก แม่หนาวจะตายเสื้อแม่มันไม่ค่อยหนา ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาเดินดู แต่ว่าดูสิทุกคนจ๋า อุ้ยดูดูดูให้พาดูวิวแถบนี้ก่อน สวยดีเนาะ Where we go?
ตอนนี้เรามาเดินเล่นนะคะ แต่ว่า ไอร์แลนด์เป็นประเทศที่หนาวมากๆเลยอะ เหมือนเข้ามาอยู่ในตู้เย็นน่ะหนาวแบบเย็นๆน่ะไม่เหมือนแคนเบรา หนาวมากเลย ยาดาดึงเสื้อขึ้นลูก อย่าให้ เดี๋ยวหน้าอก เย็น โอ้โห เย็นเย็นเย็นดูสิ ทำไมเขาแต่งตัวกันธรรมดาธรรมดาเสื้อบางๆบางคนใส่เสื้อวอร์มตัวเดียว ตายแล้ว ไม่หนาวกันเหรอจ๊ะ
I know, yeah.
อือหือ Fish shop.
To the shop.
Yeah, that's why we came here.
That's why we've come here, Alice.
Smells so fishy.
แหมหอร้านนี้ร้านปลา อือหือ กลิ่นปลา
Smell like ปลาร้า
ยาดาบอกกินเหมือนปลาร้าเลย
Yes. Mommy, I'm gonna touch it.
ยูไม่เห็นนะยาดาจับอ่ะ <laughs> ทำแบบเนี้ยตื้อตื้อตื้อเนี่ยดู ปลา
Yeah, can I just have a small tail end of cod, please?
Yeah,
Yeah, she's
oh, sorry, yeah.
Yeah.
Oh, no worries. <laughs>
We don't let her out very often.
Yeah. Can I give you a taste from the large piece, or would you like a smaller?
Yeah, one of these will do fine. Don't bother cutting off.
No problem. Is that okay?
Yes, yeah, that will do nicely.
I tell you what, can you make? I tell you, can we have a piece out? Because I'll have some cod as well. So cut a bit off that.
No worries. Do you want off the tail piece?
Yeah, and
Oh, well, we'll split it between us.
about there or something. Yeah.
Yeah, and then we'll split it between us. That's fine.
No, I'm just going to take the bones out of this one, okay?
Hello, are you okay?
Yeah, we together.
Oh, okay. Hello, how are you?
You got what you want, Alice?
Yes, Mom.
No, I don't want mackerel. What's Yada having?
How many do you want?
อืม โอ้ มีร้าน ซ่อมเสื้อผ้าด้วย ร้านซ่อมเสื้อผ้า โอ้โห ทุกคน ตอนนี้มาจ๋า จ้ะ โอ้โห นี่ แถบนี้เป็นร้านแบบประมาณแบบว่า เออ เสื้อชอบ เป็นร้านอะไรดีอะทุกคน ร้านแบบ คือคนอังกฤษอะเขาจะ ทำแบรนด์เนมเอง เป็นแบรนด์ของตัวเอง เสื้อผ้าก็เป็นแบรนด์ตัวเอง ตัดเย็บเอง ดีไซน์เอง อะไรประมาณนี้เนาะ
La,
โอ้ย
la, la.
You hit the ปลา too much. I hit to your nose.
There's Oxfam there, that's
โอ้
Oxfam.
Mm-hmm.
Well, rotten. Just Oxfam in.
อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห ที่รัก Give me one photo I stand there you เมื่อกี้สวยๆ photo นะที่รัก โอ้ ร้านอาหาร มาเฟีย โอ้โห ทุกคน นี่ขนาดวันนี้มีแดดนะเนี่ย หนาวปางตาย อยู่กันได้ไงเนี่ย โอ้ หนาวหนาว โอ้โห บางคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตตัวเดียว เนี่ยเหมือน daddy เนี่ย ใส่เสื้อเนี่ย เนี่ย ดูหนุ่มคนเนี้ย
I can see an Asian shop. I can see an Asian shop.
Where there โอ้ daddy พามาซื้อของเอเชีย ไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไปซื้อ พวกซอส น้ำปงน้ำปลาอะไรขวดเล็กๆอ่ะ เพราะว่าเราต้องอยู่ที่นี่อีกประมาณ4 คืนหรือเปล่าจำไม่แน่ใจ ไป
Cocoland.
I know I'm gonna crossing the road. ไปถึงแล้วค่ะ Asian Market ใหญ่อยู่นะเนี่ย เป็น shop market เลยอะ ไป ไปดูซอสกัน จะมีหรือเปล่า เอเชียแต่เป็น Indian นะคะ เพราะฉะนั้นของก็น่าจะเน้นไปทาง Indian แน่เลย ให้ทายว่าเป็นแบบนั้น ตื้อตื้อตื้อเราจะมาเอาอะไร soy sauce มีไหม โอ้โห น้ำปลา น้ำปลามีมา ขวดเท่าช้างน้ำปลา ปึ๊บ อันนี้เป็นเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือ roast dinner เนาะ ก็คืออันนี้เขาจะทำเหมือนกับว่าอะไรวะ นึ่งเหรอ <laughs> อบ หรือว่ายังไงนานๆนะคะ เป็น slow cook เนาะ ก็คือทำให้มันนิ่มนะคะ แล้วก็ผักนี่ก็นึ่งนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำเกรวี่ก็คือน้ำซอสสไตล์อังกฤษนะคะ แต่ว่าวันนี้แม่ดากินไม่ได้ เพราะว่าเขามีให้เลือกแค่อย่างเดียวก็คือเนื้อนะคะ ปีนี้เรางดทานเนื้อ เราก็เลยกินเป็นไก่ทอดแทนนะคะ ของยาดากินเป็นเบอร์เกอร์ โอ้โห คนเก่งมากเลยลูกสาว ไป Enjoy your meal นะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ให้ยาดาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ